ครับสวัสดีครับ อันนี้สมิธโมครับ XH 130เป็นชุดที่สองที่ย้ายเข้าไป พร้อม Rocky ไปพร้อม240
ต้องนุ้นแล้วมั้งไม่ไปไหนแล้วมั้ง
ฮะ
ไม่ต้องนุ้นแล้วมั้งไม่ไปไหน
นุนน้อยเคยแต่กายพวงมาลัยตุละรุ่นนี้เหย <laughs> ลงไปกินข้าวกันครับ
เนี่ย <laughs> มันคือใช้งาน
ฮะ น้าชื่อหนู
อยากเอา
นี่ ผมไม่ได้ไปอยู่ขับนะครับพอดีก็หาคนขับแถวนั้นแหละก็ ผมแค่ไปส่งครับแค่ขับไปส่ง แค่ขับไปส่งครับ รถเจ้า240คันนี้จะไปชลบุรีอันนั้นก็เป็นชุดที่สอง ชุดที่สองสมิธโม จะ ไป ทำงานชลบุรี ไปขุดดิน3 ล้านคิว เดี๋ยวเราจอดกินข้าวกันครับ อันนี้ข้าวเช้าก็ประมาณเกือบจะเที่ยงแล้วมั้งนี่ <laughs> กี่โมงแล้วนี่
ครับว่า
ทำประมาณ แล้วมันหนุนตรงไหนนี่
ล้อหลัง
ถนุนตรงกลาง ไปตรงกลางไหลไปหลังมันก็ชนไหลมาหน้ามันก็ชน
ครับ มันไม่ไหลไปนานแล้วมั้ง
<laughs> มันไม่ไหลหรอกถ้ามันไหลมันก็ไหลแล้วแหละ
โอ้ยคนขับคนดินเด้
นะ
เนินเขาด้วยนะ <laughs> ไม่มีเบรกมืออีก
ไม่มีเบรกมือ ไม่เป็นไร
ไม่แค่ขาเกียร์ขาเทคนิคเอา
ขาเกียร์ก็ถ้าลมหมดก็ถอดเกียร์ไม่ได้อีก เราเนี่ยแหละเป็นคนอยู่ขับนู่นเนาะ
เขามีแล้ว
<laughs> ฮะ
เขามีแล้ว
เราเนี่ยแหละอยู่ขับนู่นเลย ไม่ต้องมาบ้านหรอก
ไม่เดินแบบแก้กลับ
<laughs>
ครับมา
โอ้ดูกังหัน กังหัน นี่ครับไปหากินข้าว นี่ คอยตังเติมน้ำมันก่อน ไม่รู้เขาจะให้เติมเท่าไหร่ เติมมา1,100ก็เหมือนเดิมครับ จากโนนดินแดงมาถึงนี่ก็หมดแล้ว อันนี้เราอยู่ในปั๊มปตท.โนนดินแดงนะครับ
5,000เลยมั้ง
ฮะ คันนู้นนะน้ำมันเขาเต็มบ่ ใช่ไหม
ตอนนั้นจะเติมใหม่ไม่เติมถังขากลับ แล้วไปย้ายรถมาไม่รู้หมดเลย
ฮะแล้ว
ครับ
โอ้ ทำไมไม่นั่งรถคันนี้
แล้วนั่งไง
ไม่ต้องไปนั่งกับเท่าแก่แล้วให้เท่าแก่ครับคนเดียว
คนหมู่บ้านนั่นแหละไม่มีสายไฟแล้ว <laughs> เอาพี่น้อง
<laughs> ใช่
ไม่มีสายไฟแล้ว
ให้เท่าแก่ขับคนเดียวเลย
เพราะยังไงก็ต้องจอดตามกัน ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยรอบ้าง
<laughs> ไอ้นนกับ10 ล้อโอ้ยนน12 ล้อ
เขาเพิ่มมาแค่สอง
ใช่
ไม่ใช่เป็น 4 ล้อแล้วป่ะ
ไปถึงก็ ไปถึงค่ำนู่นแหละ โอ้นู่น อะไร EX 200ป่ะ
ก็ไม่ใช่เทเลอร์นี่บอกคนใน320น่ะ
ไหน
ที่ ก็จะเอา320ไปลงก็เอาตัวบน
เนี่ย ฮิตาชิ EX 200
หัวเขียวอย่างนี้ สองต่อเหมือนกันด้วย
วันนี้เราจะไปส่งเหลานะครับส่งเหลาที่ชลบุรีเหลาจะอยู่ขับ240 <laughs> วิ่งงานอยู่ชลบุรีครับวิ่งงานปากบ่อ แต่ไม่รู้ยังไงถ้ามีใครมาสมัครขับก็ เหลากลับบ้านคืน
ครับ
ถ้าไม่มีคนมาสมัครขับก็ เหลาก็อยู่ขับนู่นแหละ ดูลูกยางหมดเลย ไม่มียางเลย ที่คุยกันไว้มีอยู่3 ชุดป่ะ ใช่ไหม
ครับ
ไมโครอ่ะ แล้วคันนี้มี6 ล้อไปไหมนี่คันนี้
ไม่มี
ไม่มี เอาแล้วแกจะไปขุดยังไงอ่ะ
ให้10 ล้อ นี่ที่ตะแกเอา10 ล้อไปนี่
ขุดใส่คันนี้นะ
ครับ
วิ่งคันเดียวนี่นะ
สอง
ใครอีกคันหนึ่ง
รู้ไหมใคร
ไม่รู้
เอ้ย
อ๋อไอ้น้อง ไอ้นิ่งน้องเห็นโทรมาหาขอเบอร์โทรเท่าแกอยู่
<laughs> ถ้าแกลืมเอาอีกเครื่องมา
อืม
ตันเนี่ย
เห็นมา ขอเบอร์โทรเท่าแกหน่อยฮะ ก็พิมพ์หาวะ กำลังขับรถอยู่ว่างี้
ชื่อช่องชื่ออะไรก็รู้จักหมด
นั่นแหละพิมพ์หามันก็มีเบอร์อยู่ในนั้นแหละ โทรเลย ถ้าโทรมาอย่างโทรแล้ว
แล้ว
อืมหนิงหน่อง
สายปวดไปวิ่งด้วย
ไอ้น้องเท่าแก่เขาให้หางานเองเหรอหนิงหน่อง หรือแบบไหน
น่าจะ แค่หางานเองเมื่อรู้จักนี่ก็บอกเท่าแก วิ่งกับคนโน้นคนนี้
อ๋อแล้วเท่าแก่เขาก็จะโทรมาคุย
ครับ แรกว่าจะมาพร้อมเห็นบอกว่าเราเอายาง
อืม
ไปมาบอกไม่ได้เอาแล้ว
อืม แล้วมาไหม
มา
มาวิ่งมาถึงไหนแล้ว ลากลูกมาด้วย
เห็นว่าล่ะเราก็ไปถอดไปนู่น
อืม
เจอเนินภูเขาอย่างนั้นจะเป็นยังไงเนาะ
<laughs>
ยอดอะทางไปเขา คือสุดลูกสุดอะ
ทางไหนทางไหนทางไหน ฮะ
ครับ
ทางที่จะไปนี่นะ
ครับ ไม่ใช่มันเป็นเนินไปแล้วลงนี้มันไปอย่างนี้
อืม
อะไรนะไอซอยอะไรนะซอยสุสานวโนทยาน
อ่า
พอคุณคุ้นหูไหม คุณคุ้นหูไหม
เดี๋ยว ถ้าเติมน้ำมันให้ถ้ามีน้ำมันนะจะวิ่งไม่คอยดอกเทรลเลอร์อะ
นี่เลย
ฮะ
เนี่ยตัดออกแกเลยเนี่ย
ไหน อะไรออก
รถพ่วงเลย
<laughs>
พี่ผมขอสิบเนี่ย
ถ้ามีน้ำมันเยอะนี่วิ่งไม่คอยเลยแหละ ไปแบบริ้ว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 เลยแหละ มัวแต่มาวิ่งตามกันอยู่เนอะ
ใครดูแกจะว่าไหมเดินขึ้น10 ล้อเลย
<laughs>
พี่ว่าแกจะว่าไหม
ว้า
พี่ว่าแกจะเรียกไหม
เรียก เรียกแน่นอน
แกไปกลับคนเดียวแกไปคนเดียวเนาะ
เออ นั่นแหละ
อยากนั่ง10 ล้อดูมันนิ่มไหมมันยังไง
นิ่ม
นิ่มกว่าทุ่งแก้ว
<laughs> นิ่มคันนี้นิ่ม